คือชัดลึก
ลึก อืมใช่องค์ประกอบเต็มฟอร์ม
แล้วก็มีสเปรย์เงินแล้วก็มีสเปรย์เงินที่ชอบ
ใช่แล้วข้างหลังมี
ปูหิน
บัวหิน
101
โอ้ ร้อยเอ็ด
101
อืม แล้วองค์เขียวอันนี้องค์เขียวใช่ไหมครับ
องค์นี้ก็ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยอย่างพิมพ์อันนี้ก็จะมีขีดตรงแขนเนี่ยไป
อืม
ผมน่าจะมีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับเมื่อกี้ผมจะเหมือน
เอาไม่เหมือนกัน อ๋อนี่ก็มีขีด นี่เหมือนบล็อกเดียวกันอันนี้
ใช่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  ใช่อันนี้บล็อกเดียวกัน
แต่พระหลวงปู่เนี่ยก็คือดูที่บล็อกดูที่พิมพ์ได้ ถูกไหม
ใช่แต่จริงๆที่ยุคต้นน่ะเล่นหายากเพราะว่า
อ่า
มันไม่มี story ที่มันเป๊ะไงเพราะหลวงปู่ท่านอาจจะปั๊มมาอีกนั่นนู่นนี่อะไรไม่มีใครรู้
อ่า อืมอืม
แล้วท่านก็จำไม่ได้
อย่างนี้แล้วนักสะสมที่เขาแบบโอ้เนี่ยอย่างเขาดูคลิปแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่เคยเห็นเขาเห็นแต่พระเหรียญพระหล่อ มาเห็นพระผงแล้วเขารู้สึกอินเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เข้ามาเล่นพระเครื่องเนี่ย อาจจะเริ่มที่เหรียญหรืออะไรแล้วมาจบที่ผง เนี่ย ผมเชื่อว่าคนหลายๆคนเนี่ยอยากจะเจออยากจะเห็นพระองค์จริงๆของเนี่ยที่หลวงปู่สร้างที่เป็นพระผงเนี่ยแล้วคุณได้มีคำแนะนำไหมครับว่าควรจะเล่นยังไงเริ่มจากอะไร
พระผงอะครับโอ้ต้องศึกษาอย่างละเอียดเลยครับอันนี้ยากมากเพราะว่าพระผงของท่านเนี่ยไม่บางทีกดลึกกดไม่ลึก
ใช่ ครับ อืม อืม
นั่นนู่นนี่ต้องศึกษาทั้งมวลสาร
ครับ
ทั้งแม้กระทั่งสเปรย์ว่าเป็นช่วงไหนอะไรยังไงค่อนข้างยากอยู่ครับ
พิมพ์ ทรง
ครับผม
ทุกอย่าง
แต่แนะนำว่าไม่มาแข่งผมเก็บดีกว่าครับผม เล่นเหรียญง่ายกว่าครับ <laughs>